คุณนายบาคาร่า
あそこ、あそこが UtsunomiyaTower でございます。そこに登って桜楽しみで見れるところ。みんな見て、この景色。宇都宮町がこんな大きいだね。大人数。みんな今これ何やってるのだろう。仕事だろうね。仕事の帰り。まあ今はよじごじくらいなんで。見て、ここにも川がある。癒される。魚いるかな。そう、日本は必ずここあるんだな。なんていうの、池っていうなんか。素敵。何のために池作るの？お店が回るためにこの島あるんだって。お店が回らないとお店が腐ってしまうという。 <laughs> もし間違ったらみんな教えて。 <laughs> も見れる。เพื่อนๆร่มรื่นมากเลยค่ะ มาตอนกลางวันนะ ก็ร่มรื่นมากเลยที่เนี่ย แต่ว่าเสียดายเนาะ มันต้นไม้เยอะมันมองไม่เห็นในเมืองนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากและรูปปั้น เป็นรูปปั้นที่ เอ่อ เขาสร้างขึ้นมาตอนที่สร้างสวนสาธารณะแห่งนี้ขึ้นค่ะ เป็นที่ระลึกว่าสร้างที่นี่เมื่อไหร่ นี่นะคะ เป็นวันที่สร้างสวนสาธารณะแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ สวยมาก เฮวาแต่คันจิเหมือนกับว่าเป็นที่ปลอดภัยนะ อุ้ย เป็น เอ่อ คนที่สร้างสวนสนามกอล์ฟ เป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นนะคะ เยี่ยมมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน และตรงนั้นก็มี มีอะไรสักอย่างเราไปดูกันนะ มันมีมีภาพวาดด้วย ภาพวาดสวยมากเลยอ่ะ นึกว่าอยู่อเมริกานะ เอ้ย 日本の絵จัง เป็นภาพเอ่อมัตสึริเป็นภาพของเอ่อเทศกาลญี่ปุ่นนะคะ เทศกาลหน้าร้อน ตอนตอนรับหน้าร้อนเนาะก็มีดอกไม้ไฟแล้วก็ อันนี้คือภาพวาดตอนที่มีดอกซากุระเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือดอกไม้นะถ้าเป็นดอกไม้อ่ะ มันจะเป็นดอกไม้ที่มันแบบว่าเป็นเส้นแล้วมันก็จะเป็นดอกสีม่วงค่ะ เขาเรียกว่าฟูจิโนะฮานะเนาะเป็นดอกไม้ของญี่ปุ่นนะทุกคน ชื่อเดียวกับภูเขาไฟฟูจิเลยเนาะฟูจิยามาโตะนั่นเลยไหม <laughs> และสถานที่แห่งนี้นะคะทุกคนก็ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคนที่จากไปในสถานการณ์แผ่นดินไหวนะ ในปีพศ สองพันสิบเอ็ด เดือน สาม วันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ผู้ที่สร้างขึ้นก็เป็นคนที่อยู่ที่โตเกียวไซตามะ คุนมะ โทจิกิ แล้วก็อิบารากินะคะ ทุกคนได้รวมทุนกันสร้างสถานีสถานที่แห่งนี้ เพื่อรำลึกถึงคนเหล่านี้ให้เขาได้ไปอย่างสุขสบายและสู่สุคตินะทำดีมากเลยคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซารุสุเบรินะคะ เป็นชื่อของต้นไม้นี้ก็คือแม้แต่ลิงอ่ะปีนก็ยังร่วง เพราะว่ามันลื่นนะ ไหนเราลองปีนดิ 本当だ、滑る。ซารุสุเบริปัจจิกาตตะเมื่อเราสู้กับต้นไม้ ต้นไม้สู้เราตอบค่ะทุกคน <laughs> ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ใกล้หน้าร้อนแล้วนะตอนเนี้ย เขาจะมีดอกเป็นสีชมพูเจมเบอร์ทั้งหมดเลยเป็นสีชมพูทั้งต้นเลยอะอยากเห็นเนาะเดี๋ยวเราจะหาภาพแล้วแปะไว้ตรงนี้ให้ทุกคนดูนะเฮ้ยทุกคนเราเดินผ่านตรงนี้แล้วเราได้กลิ่นกลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนอ่าพูดมิไต何匂いかき栗栗の花の実です。匂い出てる。いい香り。美味しそう。 <laughs> นี่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะ ก็คือเราอยู่ใต้ UtsunomiyaTower เราจะให้ดูว่ามันกว้างมากๆเลยค่ะที่เนี่ยดูสิเขามีสัตว์ให้ให้ดูด้วย ที่ให้ให้อาหารสัตว์นะ มีนกหางนกยูงแต่ว่าตอนนี้มันไม่เปิด แต่มันปิดเรามาช้าไป ถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนมีเวลานะก็มาไวๆหน่อยเราเดินให้หมดเลยเนาะแล้วช่วงที่มีดอกซากุระนะ เราก็จะได้ดูซากุระตรงนี้ ซึ่งเราขึ้นไปดูบนซากุระจะสวยมากๆเลยค่ะทุกคน และนี่คือสะพานที่เราเดินข้ามมา และนี่ก็คือ Bicycle Race แล้วตรงนี้ก็คือสวนสนุกเนาะที่เราเดินเข้ามาทีแรกอะที่ที่เราจอดรถไว้แถวๆเนี้ยเนาะ ชื่อชาโจโคโค่เห็นกันนะ โคโค่ แล้วก็เดินมาเงี้ยกว่าจะเดินหมดนะก็ใช้เวลานานอยู่ถ้าเกิดทุกคนอยากแบบออกกำลังกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะมาแข่ง <laughs> ปั่นจักรยานก็ได้นะทุกคนนะสนุกเหมือนกัน ดีมากๆเลยนะที่เนี่ยร่มรื่นแล้วก็กว้างขวางมากๆเลย เดินหลายๆวันก็ไม่เบื่อ มาอ่าหลายๆฤดูมีโมมิกิ โมมิจิโนกิโมอารุ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฤดูเปลี่ยน ฤดูใบไม้ผลินะคะใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี แต่ว่าตอนนี้จะเข้าหน้าร้อนทุกอย่างก็เป็นสีเขียว ร่มรื่นดีมากเลยแล้วก็ช่วงซากุระก็มีดอกซากุระให้ดูด้วย ยูกิก็อาจจะ หนักหน่อย <laughs> ใบไม้แห้งแบบนี้ มันก็ขนลุกอยู่นะแต่ที่นี่ไม่ใช่สุสานนะทุกคน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่สูงๆเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นที่สูงๆส่วนมากที่ญี่ปุ่นนะจะมีอ่าเป็นพระคุ้มครองอยู่ทุกที่นะทุกคน เราจะเดินไปดูข้างล่างกันนะ บรรยากาศดีมากคุณคาคุโดะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะเดินได้ รอบทั้งสวนสาธารณะเลยนะ เดินได้ตามใจชอบเลยแล้วก็มีดอกซากุระทั้งหมดเลยค่ะตรงเนี้ยถ้าเป็นช่วงซากุระมันจะสวยมากๆเลยแล้วเขาก็มีที่นั่งให้เรานั่งดูซากุระด้วย แล้วเราก็สามารถนั่งกินบนโต๊ะได้ แต่ตรงนี้ที่เขาเขียนไว้นะก็ อย่าให้อาหารสัตว์ตรงนี้นะอย่าให้อย่าให้อาหารแมวหรือว่าอย่าให้อาหารสัตว์ใดๆทั้งสิ้นตรงนี้เพราะว่า ถ้าสัตว์มาเยอะๆก็ อาจจะอันตรายต่อผู้คนต่อเด็กอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงเนี้ยเขาจะปล่อยน้ำออกมาเนาะหน้าร้อนอะร้อนมากๆ ให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันเหมือนเล่นสงกรานต์บ้านเราอะไรประมาณเนี้ยและนี่ก็คือ จุด ขึ้นรถคาโตะ รถแบบมาริโอนะคะ รถอยู่ข้างในเนาะเขาปิดอยู่อ่ะเราก็เลยไม่เห็นนะ แต่ว่าสามารถขับรถจากตรงนี้ไปได้เนาะ อยากขับโกคาโตะโนริไต かゆい先のやつ。お尻がかゆい。お尻小さくなりそう。のせっかくだからこっちもやってみたいと思います。でも、速そう。
หินแผ่นหนึ่งนะคะ เท่ากับนานาซิงเยนนะแปดซิงนะหรือตอนนี้อาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะ
上から怖かったけど、でも、まあ、ゆっくり、ゆっくりな感じで降りてきました。安全で遊べますね。子供が遊び場所です。かわいい。手がある。かわいいね、できてる。子供に戻りたいね、今の時代の子。楽しそう。いい天気でございます、今日は。綺麗見てみんなこの角度。
เป็นรถไอ้นี่แน่เลยเป็นทางของที่ให้เอ่อรถคา
โกคา เหมือนรถของมาริโออะค่ะทุกคน ขับตรงนั้นได้นะ อะไรแบบเนี้ย นั่นไงค่ะทางที่ขับรถ มาริโอคาโตเนาะ มันก็จะมีไฟแดงให้หยุดด้วยเนาะ ให้เด็กๆหัดขับรถแต่เด็กเลยอะญี่ปุ่นน่ะสุดยอด นี่ก็คือทางที่เราจะขับ โกคาโตมาริโอแล้วเราก็มุดลงไปในอุโมงค์นี้เนาะ ลอดผ่านสะพานนี้ไปไปด้านหนึ่ง ถ้าถ้ามีโอกาสหน้าเราจะเป็นมาริโอกับลุยสึนะคะ คนเป็นลุยสึ <laughs> มากับมาขับ โกคากับเราเนาะ みんな、超綺麗景色が。やばい、ゴルフ場でも最高だな。เขาเขียนว่าอุซึโนมิยะเครินนะทุกคนแปลว่าที่แข่งจักรยานนะ สวยมากแต่ว่าเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาปิดอยู่นะ自転車好きだよ。
และสำหรับการพาเที่ยวอุซึโนมิยะวันสบายๆค่ะ เที่ยวบรรยากาศดีๆเพลินๆก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณนายด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้คุณนายด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า บ๊ายบาย